รางวัลเลข6โต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 641 480 641 480 เลข5โตได้แก่หมายเลข 41480 41480 เลข4โตได้แก่หมายเลข 1480 1480 เลข3โตได้แก่หมายเลข 480 480 เลข2โตได้แก่หมายเลข 80 80 เลข1ตัวท้ายได้แก่หมายเลข0หมายเลข0ผลการออกเลขรางวัลเลข6โตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนามสัตว์ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล